อย่างสมัยก่อนก็บอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าต้องเสด็จจาริกพุทธดำเนินเนี่ยนะรอบอินเดียเนี่ย ทุกปี 44 ปีเนี่ยนะ44 ปีเนี่ยพุทธดำเนินอยู่ตลอดเลย เพื่ออะไรก็บอกว่าเพราะคนตาบอดจะได้ฟังธรรมคนหู ขออภัยคนตาบอดจะได้ฟังธรรมคนหูหนวกจะได้เห็นพระพุทธรูปจะได้เห็นพระรูป นะคนไม่สบายจะได้ทั้งเห็นทั้งฟังธรรมคนที่มีทรัพย์น้อยไม่สามารถจะหอบหิ้วเสบียงไปทำบุญตามที่ต่างๆได้เขาก็จะได้ทำบุญคนไม่มีอะไรเลยก็ได้มีมือเนี่ยกราบได้มีมือไหว้เขาก็จะได้ทำบุญจะเป็นบุญเป็นวาสนาให้เขาได้ตรัสรู้ต่อไปในอนาคตเพราะพระกรุณาของพระองค์เนี่ยจึงเป็นกรุณาที่ไม่มีที่สิ้นสุดให้ประโยชน์โลกนี้ให้ประโยชน์โลกหน้าและให้ประโยชน์อย่างยิ่งให้อย่างเต็มที่ครบถ้วนและบริบูรณ์โดยไม่มีจำกัดถ้าเทียบนักให้ในโลกนี้เนี่ยนะเพราะว่าผิดใจหน่อยเลิกให้แล้ว นะก็ปกติถ้าอย่างนักให้ทั้งหลายในโลกนี้เนี่ยนะให้แบบค่อนข้างมีเขตจำกัดเช่นจำกัดเจตนาที่จะให้หนึ่งนะสองกำจัดของให้ว่าคนที่ให้เนี่ยจะต้องแค่นี้สาม คนรับก็จำกัด แต่ของพระพุทธเจ้าไม่จำกัดผู้ที่จะได้รับสอนอมนุษย์ก็สอนสอนนาคสอนงูก็สอนสอนเดรัจฉานสอนช้างก็สอน เห็นไหมสอนลิงก็สอนสอนมนุษย์ไล่ตั้งแต่บอกว่าสอนระดับไหนบอกนายพรานเนศาสเพชฌฆาตนักฆ่าไล่ไปจนถึงนู่นน่ะ อะไรมนุษย์พระราชามหากษัตริย์นะ ยักษ์ที่โหดร้ายจนถึงเทวดาสุดยอดใจดีว่างั้นสอนหมดเกลี้ยงให้เขาได้ทั้งหมดนะไม่ลำเอียงแม้แต่นิดเดียวด้วยใจกรุณาว่าทำอย่างไรเขาจะได้รับประโยชน์และความสุขเขาจะได้พ้นจากความทุกข์โดยประการใดๆเพราะใจอันนี้กว่าจะเต็มเนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะเต็มเปี่ยมแบบอะไรนะ กว่าจะเต็มเปี่ยมเรื่องว่าบริสุทธิ์ไม่มีอะไรแปดเปื้อนบริสุทธิ์ผุดผ่องที่แท้จริงอย่างหนึ่งอย่างที่สองแบบให้แบบไม่มีที่สิ้นสุดบางคนเนี่ยใจบริสุทธิ์คิดจะให้แต่โง่ สำเร็จไหม ไม่สำเร็จนะไอ้ปัญญานี่จึงสำคัญมากจะต้องวิกนะต้องมีความรอบรู้มองเห็นใครปั๊บเนี่ยรู้เลยว่าอดีตของเขาเนี่ยเพาะบุญบารมีมาบ้างไหมอนาคตต่อไปจะบรรลุได้ในชาตินี้หรือจะบรรลุชาติหน้าหรืออีก10ชาติอีก20ชาติหรือจะบรรลุได้อีกกี่อสงไขยข้างหน้ามองเห็นปั๊บจะต้องรู้หมดเลยรู้ทั้งอดีตของเขารู้ทั้งอนาคตของเขารู้ด้วยว่าคุณภาพความคิดของเขาเป็นอย่างไรจริตของเขาเป็นยังไงอัธยาศัยของเขาเป็นยังไงอธิมุตของเขาเป็นยังไงอันนั้นมีศรัทธาไหมมีวิริยะไหมมีสติมีสมาธิมีปัญญาไหมและไอ้ที่เขาขาดเนี่ยเพิ่มได้อย่างไรอันนะเขาจะมีคุณธรรมเสริมสร้างคุณธรรมให้แก่เขาได้อย่างไรวิเคราะห์แบบก็สอนโดยที่ไม่แล้วก็พระองค์เป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรไม่มีคำว่า ไร้ประโยชน์ สิ่งที่ไร้ประโยชน์แม้แต่นิดเดียวไม่มีโดยที่สุดแม้แต่กระแอมว่างั้นเถอะกระแอมนี่ยังมีประโยชน์ นะไอก็มีประโยชน์ว่างั้นเถอะอาศัยที่ไอนี่แหละสอนต่อเลยว่างั้นพันพระองค์เนี่ยแม้กระทั่งกระแอมยืนเดินนั่งนอนล้างหน้าล้างมือล้างเท้า ฉันอาหารทุกคำเนี่ยทุกเรียกว่าสำนวนว่าทุกลีลากระเบียดนิ้วมีประโยชน์ต่อคนอื่นทั้งหมด นะเพราะอะไรเพราะพระองค์ถึงที่สุดแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าเพราะคนที่จะสร้างบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องรวบรวมคุณธรรมอีกขนาดไหนเพราะฉะนั้นไม่ใช่จะเป็นการง่ายๆเนี่ยนะไม่ได้ว่าจะเป็นการง่าย ที่มันยากเพราะมันมีองค์ประกอบอีกตั้งหลายอย่างแล้วต้องเหมือนกับว่าจะต้องมีพุทธคุณอยู่ในใจอีกตั้งเยอะแยะมากมายมีคุณธรรมอย่างอื่นอีกมากเนี่ยนะพอที่จะเรียกว่าปฏิญาณในปฏิญาณฐานะผู้เป็นโจกนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลสรรพสัตว์ให้พ้นไปจากทุกข์ได้เพราะ อย่างพระโพธิสัตว์ที่ อย่างพระเจ้าอรินทะเนี่ยนะ พระเจ้าอรินธมะเนี่ย พระราชาพระองค์เนี่ยเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ต่อหน้าอยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าทำอะไรบ้างแล้วตัวเองเนี่ยไกลแค่ไหนจึงจะได้เป็นเช่นนี้บ้าง เพราะฉะนั้นทำเช่นใดจะได้เป็นเช่นกับพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ในอนาคตต่อไปเพราะก็เห็นแล้วว่าแม้อยากเป็นอย่างนี้บ้าง เหมือนอย่างว่า บางท่านไปเห็นเขาแตกฉานพระไตรปิฎกทรงพระไตรปิฎกแม้เราอยากเป็นอย่างนี้บ้างเหลือเกินแต่ว่าเพิ่งจับมาเล่มแรกไงนะถามว่าต้องใช้เวลาอีกขนาดไหนกว่าจะได้เข้าถึงวันนั้นจะต้องใช้เวลาอย่างไรใช้ความภาคเพียรพยายามอุตสาหะเช่นใดจึงจะไปถึงจุดที่ตัวเองปรารถนาเพราะมันมีตัวอย่างมาตรฐานให้เห็นอยู่แล้วยิ่งเรียกว่าเข้มงวดกวดขันกับตัวเองยิ่งขึ้นในการเจริญกุศลโดยไม่ประมาทจนกว่าจะประสบความสำเร็จดัง ที่หวังเอาไว้ นะก็เลยสร้างบารมีใหญ่มันบุญเหล่าใดที่ยังไม่ทำก็ริ่งทำบุญเหล่าใดที่ทำแล้วก็เรียกว่าเพิ่มพูนถามว่าทำบุญพระพุทธเจ้าทำบุญเนี่ยนะ ในส่วนวิบากกรรมมาชรวบเพื่อสร้างมหาปุริสลักษณะของพระองค์สร้างอนุพยัญชนะให้พระรูปพระองค์เนี่ยสมบูรณ์ด้วยพระสรีระอนุพยัญชนะมหาปุริสลักษณะนะ แล้วก็สร้างเสริมทั้งในส่วนรูปสร้างเสริมในส่วนจิตใจเนี่ยนะสร้างทั้งร่างกายและจิตใจให้ดำรงอยู่ในพุทธภาวะเนี่ยนะเมื่อแล้วก็ต้องไปสร้างบารมีเพิ่มสร้างคุณธรรมเพิ่มจนได้เป็นพระพุทธเจ้าโปรดสงเคราะห์อนุเคราะห์เวไนยสัตว์ทั้งหลาย พระราชาพระองค์นี้ก็ ถือเอาพระพุทธเจ้าสิกขีนั่นแหละเป็นแบบเป็นเยี่ยงอย่างเป็นประธานแล้วก็ทำบุญตั้งความปรารถนาขอเป็นเช่นนี้แหละว่างั้น รายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าสิกขีก็มีนะ มีอยู่ว่า พระสิกขีพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์มีพระนครที่เกิดชื่อว่าอรุณวดี พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าอรุณพระพุทธมารดาพระนางปภาวดี พระองค์ทรงครองราชครองคฤหัสถ์วิสัยอยู่ 7,000 ปี มีปราสาทชั้นเยี่ยมอยู่3หลังสุวัฒกะคิริและนารีวาหนะ มีพระสนมกำนัน 24,000 นางอัครมเหสีพระนามว่า พระนางสัพพกามีโอรสชื่อว่าอตุละ พระผู้เป็นบุรุษสูงสุดเนี่ยนะสุดยอดของหมู่นรชนเนี่ยนะเห็นนิมิตสี่เห็นคนแก่เห็นคน เจ็บเห็นคนตายเห็นนักบวช เราก็เห็นทุกวันนะเนาะ คิดยังไงบ้างนะเราก็เห็นอยู่ทุกวันเนี่ยนะคิดยังไงบ้าง มีวี่แววจะเห็นอริยสัจบ้างไหม เนี่ยนะถ้าเราเห็นอริยสัจนะเราไม่ต้องเดินเส้นทางมาเพื่อความแก่เช่นนี้หรอก นี่ที่เขามาแก่มาป่วยมาตายเนี่ยก็เพราะไม่เห็นอริยสัจนั่นแหละเพราะในที่เรามารักษาโรคภัยไข้เจ็บมันรักษาปลายเหตุมันต้องรักษาไม่ให้เกิดนั่นแหละ บอกว่าอ้าวห้ามไม่ให้เกิดใช่แล้วต้องคุมกำเนิดคุมคนอื่นหรือคุมตัวเองเกิด นะการเจริญอริยมรรคเนี่ยคุมไม่ให้ตัวเองเกิดในวัฏฏะไม่ใช่ไปคุมคนอื่นไม่ให้คนอื่นเกิดแต่หมายถึงว่าเน้นคุมว่าทำยังไงตัวเองจะได้ไม่ต้องเกิดในอนาคตเพราะฉะนั้นก็ต้อง ที่สุดของความเกิดก็คือแก่และความเจ็บความแก่ความเจ็บและความตายมันเป็นผลผลิตของความเกิดอยู่แล้วพันก็เห็นนิมิตสี่ประการก็ออกแสวงหาโมกขธรรม แสวงหาธรรมเป็นที่หลุดพ้นพ้นจากทุกข์ให้พ้นจากความเกิดเมื่อพ้นเกิดก็พ้นแก่และพ้นตายก็เลยออกพิเนศกรมขี่ช้าง ใช้ยานคือช้างให้ออกไปบวชนะสู้ลงเรืองก็ได้ลงเรืองนั่งเครื่องบินไปบวช นะ สูงกว่าหน่อยเลยตกเร็ว สำหรับพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีเนี่ยนะบำเพ็ญบารมีบำเพ็ญเพียรรวบรวมโพธิปัจจยธรรม นะ สำเร็จภายใน8เดือนเนี่ยนะใช้เวลา8เดือนรวบรวมโพธิปัจจยธรรม จึงไปที่โคนต้นโพจึงได้ตรัสรู้เนี่ยนะ พระมหาวีระสิกขีพุทธเจ้าผู้นำเลิศแห่งโลกผู้สงบ ผู้เป็นนรผู้สูงสุดอันท้าวมหาพรหมอาราธนาแล้วพระองค์ประกาศพระธรรมจักรณมิคทายวัน ก็ประกาศธรรมจักรแสดงว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้นสมัยนั้นก็ชื่อว่ามิคทายวันก็คือที่ให้อภัยแก่พวกเนื้อ พระสิกขีพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่พระองค์มีพระอัครสาวกชื่อว่าอภิภูและพระสัมภวะ มีพระพุทธอุปถากชื่อว่าเขมังกระเนี่ยนะเขมังกระ ผู้ทำความเกษมเขมังกระเนี่ยนะเขมะก็คือเกษมปลอดภัยกระแปลว่าทำผู้ทำความเกษมปลอดภัยเพราะว่าท่านเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกนั่นนะ พระองค์มีพระอัครสาวิกาชื่อว่า มัคคิลาและพระปทุมาโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าต้นบุญริกะหรือต้นมะม่วง พระองค์มีอัครอุปถากชายชื่อว่าสิริวัฒะและนันทะอัครอุปถายิกาอุปถากผู้หญิงชื่อว่าจิตตาและสุจิตตา นะ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นสูง70ศอกเช่นเดียวกับรูปปฏิมาทองมีพระมหาปริศลักษณะ32ประการมีพระรัศมี1วาเล่นออกจากพระวรกายของพระองค์ไม่ว่างเว้นพระรัศมีทั้งหลายเล่นออกไปทั้งทิศใหญ่ทิศน้อย3โยชน์ นะพุ่งออกจากพระสรีระเนี่ยนะ3โยชน์ พระชนมายุของพระสิกขีพุทธเจ้าผู้แสวงคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์นั้นมีพระชนมายุในคนยุค 70,000 ปี พระองค์มีพระชนยืนถึงเพียงนั้น นะใช้ถือว่ามีเวลามากที่จะสงเคราะห์อนุเคราะห์เพราะสามารถยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอฆะกันดาร นั้นเพราะว่าพระพุทธศาสนาถ้าดำรงอยู่ในโลกเนี่ยนะก็ดำรงอยู่เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายใช่ไหม เพราะ พระองค์เมื่อดำรงอยู่ในโลก คือพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสว่าถ้าพระพุทธเจ้า พระสุคตหรือวินัยของพระสุคตเนี่ยนะดำรงอยู่ในโลกนานเท่าใดสิ่งนั้นแหละจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพันการที่พระองค์ดำรงอยู่ในโลกโดยพระชนมายุยืนก็ดำรงเพื่อประโยชน์และความสุขทีนี้ ใช้คำว่าพระชนมายุเนี่ยในส่วนของรูป ขันธ์ห้าของพระองค์แต่ในส่วนของคำสอนก็ยังสืบทอดพระองค์มีสรีระคือธรรมนั้นคำสอนก็เป็นเช่นกับพระพุทธเจ้านั้นคำสอนของพระองค์ดำรงอยู่ในโลกนานเท่าใดคำสอนเหล่านั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ชาวโลกนั่นเอง นั้นพระองค์ก็สามารถที่อาศัยพระชนมายุในส่วนร่างกายและก็ส่วนคำสอนของพระองค์ก็ยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามกาโมฆะทิฏโถคะภโวคะให้ข้ามพ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรกข้ามพ้นจากชาติชรามรณะนั่นเอง ในนะพระองค์ทั้งพระองค์ด้วยพระสาวกของพระองค์ด้วย ช่วยกันยังเมฆฝนคือทำให้ตกลงมานะช่วยกันโปรยปลายฝนนะฝนคือธรรมะเนี่ยให้ตกลงมา ยังสัตว์โลกพร้อมทั้งเทวโลกให้ชุ่มคือพระธรรมนั้นถ้าฟังถูกต้อง ถ้าผู้กล่าวกล่าวถูกต้องผู้ฟังฟังถูกต้อง พระธรรมเหมือนกับน้ำฝน นะน้ำฝนที่ตกลงมาต้นไม้ใบหญ้าที่รับน้ำฝนก็จะชุ่มชื้นฉันใดถ้าสิ่งนั้นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยนะถ้าผู้ฟังฟังด้วยโยนิโสมนสิการสิ่งที่ได้มาก็คือความชุ่มใจเนี่ยนะนิวรณ์สงบระงับจิตใจก็เอิบอิ่มและปลาบปลื้ม มันอาศัยคำสอนอันนี้แหละที่เป็นคำสอนเช่นกับเมฆฝนทำให้ถึงความเกษมทำให้ถึงความปลอดภัยเมื่อพระองค์และสาวกทำกิจเช่นกับฝน ทำเช่นกับเมฆฝนในที่สุดถามว่าเมฆเนี่ยเมื่อยังฝนให้ตกลงมาน้ำฝนก็ได้เต็มที่เปี่ยมบริบูรณ์สำหรับเจริญงอกเงยแห่งต้นไม้ใบหญ้าแล้วเมฆหายไปไหน เมฆก็อันตรธานไปฉันใด พระองค์ด้วยพระสาวกของพระองค์ด้วยก็ดับขันปรินิพพานเช่นกับเมฆฝนที่หายไปฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อยังกิจทำประโยชน์ให้เสร็จแล้วก็หายไป เพราะฉะนั้นพระมหาปุริสลักษณะ32ประการ นะทั้งที่เพียบพร้อมไปด้วยอนุพยัญชนะทั้ง80ประการนั้นก็อันตรธานไปสิ้น ก็แปลว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็สูญสิ้น ดับสิ้นเพราะสิ้นเชื้อฉันใด สังขารทั้งหลายก็ว่างเปล่าแน่แท้ขนาดผู้ทรงคุณอันสูงสุดผู้มีพระสรีระประดุจเพชรเนี่ยนะผู้มีบุญบารมีสร้างสมอบรมมาเนิ่นนาน นะ บุญนะผลแห่งบุญกุศลเหล่านั้นผลแห่งคุณงามความดีเหล่านั้นก็ยังอันตรธานแน่แท้ขนาดบุคคลผู้สูงสุดในโลกพร้อมทั้งเทวโลกก็ยังดับขันธปรินิพพานจะกล่าวไปใหญ่ถึงสัตว์นอกนั้นเล่าเนี่ยนะจะกล่าวไปใหญ่ถึงสัตว์นอกนั้นเล่าถามว่าบัณฑิตกับคนพาลเนี่ยนะบัณฑิตก็มีความตายเป็นที่สุดคนพาลก็มีความตายเป็นที่สุดต่างกันตรงไหนคนพาลทั้งหลายทิ้งกายนี้ก็ถือเอากายใหม่ทิ้งชาตินี้ก็ถือเอาชาติใหม่ทิ้งมนุษย์ถือเอานรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานหรือทิ้งจากครรภ์สู่ครรภ์จากครรภ์สู่ครรภ์ไม่มีจบมีสิ้นแต่สำหรับบัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ก็ย่อมดับทุกข์เนี่ยนะเพราะทำลายเชื้อที่เป็นเหตุให้มีทุกข์เขาบอกว่าเป็นฝีก้อนสุดท้ายก็หายสนิทเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นแบบปุถุชนทั้งหลายก็ โอ้ยมันเพาะขึ้นทุกเซลล์ว่างั้นนะเพาะเป็นฝีได้ทุกอนูว่างั้นนะตรงไหนก็เพาะขึ้นเนี่ยนะมันมีแต่ความเจ็บปวดทำท่าจะฝีอันนี้ทำท่าเหมือนจะหายอันใหม่ก็โผล่ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยยังไม่ทันหายเลยอันใหม่ก็โผล่มาอีกแล้วเพราะมันเชื้อมันลามต่อกันไปชั้นใดเนี่ยนะถามว่าโรคฝีคืออะไรก็คือขันธ์ห้านั่นแหละ ขันธ์ห้าก็ท่องทิ้งขันธ์หนึ่งสู่ขันธ์หนึ่งแบกภาระเนี่ยเรียกว่าทิ้งภาระหนึ่งก็แบกภาระอันหนึ่งไปเรื่อยไม่มีที่จบไม่มีที่สิ้นนะ แต่ก็ ผ่านบัณฑิตทั้งหลายบัณฑิต เนี่ยนะ ก็คือบัณฑิตกลุ่มชนที่ทำกิจเสร็จแล้วก็เสร็จกิจสิ้นทุกข์พ้นทุกข์แต่สำหรับปุถุชนทั้งหลายก็ไม่ได้ทำกิจอะไรเลยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใครทำแทนใครกันได้ช่วย ทำแทนกันนี่ไม่มีแต่ช่วยเหลือกันได้มี ถามว่าถ้าช่วยกันไม่ได้จริงการสร้างบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่มีประโยชน์แต่การช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยช่วยกันได้ แต่ทำแทนกันไม่ได้ ใช่ไหม ช่วยกันได้ช่วยบอกช่วยกล่าวช่วยแนะช่วยนำช่วยตักช่วยเตือนช่วยอบรมช่วยสั่งช่วยสอนช่วยให้โอวาทช่วยกันได้นะช่วยให้ทานรักษาศีลแต่ว่าถ้าคนนั้นไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่มีประโยชน์อะไรพระองค์เนี่ยนะ ทำแทนผู้อื่นไม่ได้แต่ช่วยเหลือผู้อื่นได้พระองค์ก็ช่วยเหลือผู้อื่นตามอะไรตามบุญบารมีตามคุณงามความดีที่เขาสั่งสมมาเมื่อพระองค์ทำกิจเหล่านั้นพระองค์ก็คล้อยลับไปเนี่ยนะเหมือนดวงอาทิตย์กลางวันใช่ไหมส่องสว่าง ทำกิจเต็มที่แล้วดวงอาทิตย์ก็ คล้อยไปเนี่ยนะคล้อยไปลับไปฉันใดพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ฉันนั้นเนี่ยนะ สำหรับหลังจากที่พระพุทธเจ้าสิกขีผู้เป็นมุนีผู้ประเสริฐดับขันปรินิพพานณพระวิหารอัสสาราม นะพระสถูปเจดีย์สถูปก็คือเจดีย์เนี่ยนะอันประเสริฐของพระองค์ณวิหารนั้นสูง3 โยชน์ สูง3 โยชน์ก็สูงเท่าดอยสูงเท่าดอยหลายๆดอยนะดอยบางดอยเนี่ยมันสูงมากก็สูงเท่าภูเขาบางลูกนั่นเอง ทีนี้สมัยหลังมาเขาบอกทำยังไงจะให้เจดีย์มันสูงได้แบบนั้นบ้างง่ายมากก็ไปสร้างพระเจดีย์ไว้บนยอดเขาไง มันก็เจดีย์มันก็สูงเองแหละเพราะงั้นเอาฐานทั้งหมดเป็นองค์เจดีย์แล้วกันแล้วก็ตั้ง นะเพราะค่าที่เป็นจริงก็วางอิฐหินปูนทรายมาเรียงกันนะก็ไปสร้างองค์บนยอดเขาเลยซะทีเดียวเจดีย์ก็ใหญ่เท่ากับยอดเขานะถือว่าฐานเจดีย์ใหญ่โตขนาดนั้นเขาก็มีคนคิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ ในมัทุรัฐวิลาสินีอรรถกถาพุทธวงศ์กล่าวถึง พุทธประวัติเกี่ยวกับพระสิกขีพุทธเจ้า องค์ที่20ที่พยากรณ์พระโพธิสัตว์ของเราว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอธิบายเพิ่มเติมว่า ต่อมาภายหลังนะภายหลังหมดสมัยหรือว่าเมื่อหมดสมัยของพระวิปัสสีพุทธเจ้า เมื่อกัปนั้นอันตรธานไปแล้วสูญสลายมาลายสิ้นไป ต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ไม่อุบัติขึ้นอีกประมาณ59 กัป นะถ้า61เนี่ยนะหมายความว่านับหัวนับท้ายเนี่ยนะเอากัปที่ไม่มีผู้ศาสนาเลยเนี่ยโล่งๆอยู่ก็59 กัป เพราะฉะนั้น มีแต่แสงสว่างแห่งดวงดาวดวงเดือนและดวงจันทร์แต่ไม่มีแสงสว่างแห่งพระพุทธเจ้า ก็บอกว่าดวงไฟทั้งหลายดวงเดือนสว่างในตอนกลางคืนดวงเดือนดวงจันทร์เนี่ยนะ ดวงเดือนดวงดาวดวงจันทร์เนี่ยนะส่องสว่างในยามกลางคืน ดวงอาทิตย์ส่องสว่างในกลางวัน สำหรับพระพุทธเจ้าส่องสว่างรุ่งเรืองทั้งกลางคืนและกลางวัน แต่ว่า ก็แปลว่าหลังจากนั้นก็เหลือแต่แสงสว่างแห่งแสงไฟ นะแสงสว่างแห่งแสงไฟก็ทำให้ตามองเห็นรูปมองเห็นสีแต่ถ้าไม่มีแสงสว่างแห่งคำสอนอยู่มามันก็มีตาก็นั่งทำตาปริบๆเนี่ยนะ นั่งทำตาปริบๆไม่เห็นอะไรเป็นที่พ้นทุกข์เลยเห็นแล้วนำมาซึ่งทุกข์อ่ะเห็นแล้วมันความทุกข์ติดตามมาเรียกว่ามีทุกข์อย่างลงแล้วว่างั้นเถอะ เรียกว่าชิ้นไหนมั่งไม่เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ใช่ไหมไม่น่าเชื่อมีดตัดเล็บกรรไกรตัดเล็บก็ยังทุกข์เลยไม่น่าเชื่อเนี่ยนะสวดมนต์มาตั้ง7 วัน 8 วันเสียหายหมด มันก็ทุกชิ้นแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เหตุอันสมควรให้ทุกข์นะรอเวลาทุกข์แค่นั้นแหละแว่นตานาฬิกาข้อมือรองเท้าเสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่ที่อาศัยในที่สุดมันก็ผลิตออกมาเป็นน้ำตาได้หมดนะกลั่นออกมาเป็นน้ำตาได้ทุกเรื่องว่างั้นเถอะสุนัขหมูหมากาไก่ทุกอย่างมันกลั่นออกมาเป็นน้ำตาได้หมดอ่ะ ทีนี้เพียงแต่ว่ามันเมื่อไหร่มันก็มีแต่ตามองเห็นรูปแต่ไม่มองเห็นอริยสัจไม่ได้มองเห็นธรรมพอที่จะพ้นไปจากความทุกข์เขาเรียกว่า มีแต่แสงสว่างแห่งดวงตาแต่ไม่มีแสงสว่างแห่งปัญญาให้เห็นอริยสัจตรัสรู้ธรรมเป็นที่พ้นทุกข์เพราะฉะนั้นอธิปไตยเอกราชของกิเลสมารและเทวปุตตมารก็ปราศจากเสี้ยนหนาม พันพยามารกิเลสมารก็เลงเต็มที่เลยนะเอาเลยเต็มที่เลยเนี่ยนะราคะเต็มที่โทสะกันเต็มที่ปล่อยผีปล่อยอะไรเต็มไปหมดเลยนะปล่อยผีปล่อยสางเต็มตัวหมดนะงั้นกิเลสที่มีแค่ไหนอย่างไรเนี่ยทะลักออกมาท่วมท้นมันก็เหมือนกันบอกว่าเมาให้มันเต็มที่เลยนะก็แปลว่าปล่อยผีปล่อยสางให้มันเต็มที่เลย มีโยมคนหนึ่งก็ไปเมา โอ้ยปล่อยกายปล่อยใจเต็มที่เลยนะพอหลังจากนั้นไปนะแกไม่กล้าเดินไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นตั้งนานนะ อายมากนะเพราะมันระลึกได้ว่ามันไปทำอะไรไว้บ้างอะตอนเมาอะนะแกล้งตอนนั้นก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปงั้นแหละแต่ที่จริงมันจำได้เกือบหมดนั่นแหละ นะมันก็บอกว่าไม่กล้าไปแถวนั้นเป็นอาทิตย์เนี่ยนะพอมึนๆก็อีกไปใหม่เนี่ยนะ ตอนนี้แกตายไปแล้วก็เลยเอามาเล่าได้ ไม่รู้เกิดที่ไหนก็ไม่ทราบเมาหัวราน้ำ นะ มันเพิ่งกิเลสก็เรียกว่าเอาเต็มที่เลยก็เอาใหญ่เลยนะแมวไม่อยู่หนูร่าเริงคล้ายๆกลุ่มนั้นนะกิเลสเต็มที่พันกิเลสตมารก็เอาเต็มที่เทพบุตรมารทั้งหลายก็ซัดกันเต็มที่เพราะอะไรเพราะไม่มีแสงสว่างคือพระพุทธเจ้ามาคอยห้ามคอยปรามคอยตักคอยเตือนมันเรียกว่า แผ่นดินของกิเลสทำงานเต็มที่เลยนะอย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยพอเริ่มหมดพุทธศาสนาก็กิเลสก็เฟื่องฟูขึ้นบาปอกุศลทั้งหลายก็ท่วมทะลักขึ้นมาขึ้นอกุศลธรรมทั้งหลายก็เจริญขึ้น เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยนะคนจะไม่ได้ยินกุศลกรรมบทแต่ทุกวันนี้เขามาก็เชื่อแล้วว่าเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไปพูดคุยกันเรื่องเจตนาเว้นจากปาณาติบาตเนี่ยผิดปกติมากนะมาคุยเรื่องนี้กันได้ยังไงมันต้องคุยเรื่องฆ่า เรื่องตกเบ็ดนะยิงนกตกปลาเรื่องอะไรไล่ไปเรื่อยๆสุดแท้แต่ว่าถ้าโตขึ้นก็คุยเรื่องฆ่าคนเรื่องก็ไล่ไปเรื่อยๆมันถ้านั้นมาคุยเรื่องเว้นจากการฆ่ามดฆ่าปลวกเว้นจากการฆ่าปูฆ่าหอยฆ่าปลาฆ่าสัตว์ปีกฆ่าสัตว์สองเท้าฆ่าสัตว์สี่เท้าคุยเรื่องเว้นจากการฆ่ามนุษย์ อุ้ยไม่เห็นพูดเรื่องอะไรเนี่ยไม่เห็นเข้าใจเลยว่างั้นเนี่ย เขาบอกว่าต่อไปกุเจตนาเว้นจากปาณาติบาตไม่เข้าใจไม่ได้ยิน แม้แต่ได้ยินยังไม่ได้ยินจะกล่าวไปใหญ่ถึงการรักษาเจตนาเว้นจากปาณาติบาตเพียงแต่ว่าหาโอกาสได้เมื่อไหร่เท่านั้นเองก็รอเวลารอโอกาสที่จะทำปาณาติบาตเพราะแม้กระทั่งการพูดคุยว่าทำอย่างไรจะเว้นจากอทินนาทานก็ไม่ใช่ว่าจะหาฟังได้ง่ายนะฟังเรื่องเว้นจากอทินนาทานหาฟังยาก เนี่ยนะว่าไม่ใช่ว่าจะพูดคุยกันได้ง่ายๆมันต้องพูดว่าเผลอเมื่อไหร่จะหาช่องหาโอกาสได้อย่างไรต่างหากหรือแม้กระทั่งว่าพูดคุยเรื่องเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารฟังแล้วมันแสลงหูมันก็ต้องฟังในสิ่งที่เรียกว่าส่งเสริมกาเมสุมิจฉาจารพูดจริงเนี่ยมันพูดยังไงมันต้องพูดกันนะจริงคำเท็จคำสิมันจึงจะเพราะใช่ไหมถ้าพูดแต่จริงอย่างเดียวมันจะไปสนุกได้ยังไงว่าจริงปนเท็จเท็จปนจริงเหมือนแกงถั่วเขาว่างั้นแกงถั่วมันมีสุกมีดิบมีดิบมีสุกสลับกันคละเคล้ากันไปพูดจริงบ้างเท็จบ้างหาโจ๊กจริงบ้างไม่จริงบ้างมาค้ำหัวเราะเพลิดเพลินกันไปเนี่ยนะ อันนั้นก็มีความสุขมากแต่ถ้าบอกพูดความจริงไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ยมันสัตว์ประหลาดหรือเปล่าพูดแต่ความจริงเนี่ยนะถือว่าเป็นกลุ่มคนปกติแม้กระทั่งว่าคนที่ไม่ดื่มสุราก็เป็นคนผิดปกติเนี่ยนะเป็นคนที่ผิดปกติเอ๊ะทำไมคุณไม่ดื่ม ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ดื่มเนี่ยนะมันก็นัวเนียกันไปหมดแล้วก็ขี้เหล้าเมายา เต็มไปหมดเลย ส่งเสริมกันสนับสนุนกันเต็มที่จอดดื่มข้างทางได้หมดแล้วตอนนี้ มันก็มีสุราขายเต็มไปหมด นั่นนะแล้วก็ถ้าพูดถึงว่าพูดคำสัตย์คำจริงพูดไพเราะพูดเพื่อให้คนสมัครสมานสามัคคีกันพูดไม่เป็นต้องพูดให้มันแตกให้มันร้าวมันรานมันร้าวนิดเดียวให้มันร้าวมากๆขึ้นให้มันทะลุเลยแหละว่างั้นให้มันขาดให้มันกระจายให้หมดเลยแหละ มันร้าวนิดเดียวเอาค้อนไปใส่เลยนะจะได้ร้าวเร็วๆขึ้นมันคำพูดจะเป็นลักษณะนั้นและคำพูดพูด3 ชั่วโมงไม่มีประโยชน์แม้แต่คำเดียว นะไม่มีประโยชน์เลยเจริญอ่านอภิชาก็มีแรงกำลังพยาบาทก็รุนแรงบุญบาปไม่ต้องพูดถึงแล้วมันเขาบอกว่าแม้แต่กุศลยังไม่ได้ยินจะกล่าวไปใหญ่ถึงการเจริญกุศลแม้แต่พูดถึงการเจริญกุศลยังพูดกันยาก เนี่ยนะแม้กระทั่งว่าทุกวันบอกว่าอ้าวสนทนาธรรมในวัดบอกว่าโอ้ยสนทนาธรรมในวัดก็ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างประหลาดเหมือนกันนะตอนนี้บอกในวัดนะไม่ใช่น้อยเลยไปพูดธรรมะได้ยังไงพูดแล้วมันเป็นเรื่องที่ประหลาด เคยไปวัดแห่งหนึ่งบอกว่าจะไปเทศธรรมะ ที่วัดแห่งนั้นนะวัดใกล้บ้านตัวเองนี่แหละ ไปก็บอกโอ้ยพูดทำไมธรรมะเขาว่างั้น พูดทำไมมันช่วยงานอะไรได้บ้างธรรมะบอกโอ้ฉันข้าวพระพุทธเจ้าได้ยังไงไม่ทราบ นะ มันก็นึกถึงว่ามันก็เป็นอย่างนี้ว่าต่อไปเนี่ยนะแม้กระทั่งคำสอนเนี่ยสถาบันที่รองรับคำสอนก็ไม่ได้กล่าว คำสอนก็เรียนวิชาเดรัจฉีพันต่อไปคำสอนของพระพุทธเจ้าก็หมดไปจากโลกเมื่อหมดไปจากโลกทำยังไงจริงๆก็ไปโทษใครก็ไม่ได้แหละช่วยกันคนละไม้คนละมือสนับสนุนกันคนละนิดคนละหน่อยเดี๋ยวก็หมดพุทธศาสนาก็เป็นอย่างนั้นเพราะควรที่จะสังเวชนั้นพระพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดไป แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวแม้แต่ในกัปเดียวกันก็ไม่ได้มีตลอด ในท่ามกลาง กัปหนึ่งกัปเนี่ยกัปหนึ่งมันยาวนานขนาดไหน บอกว่ากัปหนึ่งกัปเนี่ยนะบอกว่ากระดูกกองเข้าภูเขาเหล่ากา กัปหนึ่งก็ยังไม่หมด กันนะ กัปเนี่ยมันใหญ่โตขนาดนั้นทีนี้ถามว่าพุทธศาสนาอยู่กี่ชั่วอายุมนุษย์ อย่างของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยอยู่50รุ่นร่วม 50-60 รุ่นแต่ 50-60 รุ่นมนุษย์อายุแบบแหมอายุคนแคระนะอายุสั้นๆอายุนิดเดียวเองนะอายุแบบนิดเดียวนะ อายุมากกว่าพวกถ้าเทียบกับพวกอบายอ่ะเยอะกว่าจริงแต่ถ้าเทียบกับยุคสมัยอื่นๆเนี่ยอายุน้อยมาก อย่างสมัยก่อนเขาบอกเด็กหญิงอายุ100 ปีควรแก่การแต่งงานเนี่ยนะตอนนี้ถ้า 70-80 ปีไปแล้วนี่ก็เลยโอ้ยอะไรก็ไม่ทราบแล้วนะไม่ใช่เด็กหญิงแล้วนะ พุทธศาสนาจึงมีอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวมีแล้วก็ไม่ได้แปลว่าต้องมีตลอดไปเมื่อไรจะมีสักทีหนึ่งก็ไม่รู้เพราะถ้าใครที่เรียกว่าพลาดโอกาสจากคำสอนก็ถือว่าเป็นการพลาดที่ชนิดที่เราใหญ่มากๆเลยนะพลาดจากอะไรพลาดจากประตูสวรรค์ก็แปลว่าเปิดประตูอบายเอาไว้รอแล้วนะกี่บานก็สุดแท้แต่เวรแต่กรรมเหมือนกันเถอะเวรก็คือทุศีลไว้เท่าใดก็นั่นแหละเวรเท่านั้นนะ เมื่อเวรทำไว้กรรมมันก็ซัดไปเนี่ยนะมันก็ไหลจากทุกหนึ่งสู่กองทุกหนึ่งนะโอ้ยแค่หยดน้ำตาเนี่ยเล็กน้อยเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าเสียทรัพย์นะเสียนิดเสียหน่อยเสียน้อยมากถ้าเสียน้ำตาก็เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งถ้าเสียเลือดเสียเนื้อก็ใกล้ตัวเข้ามาในที่สุดเสียชีวิตถึงเสียชีวิตก็ไม่ได้รุนแรงอะไร แต่ว่าสูญเสียสุคติภพเนี่ยนี่รุนแรงก็ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตเนี่ยนะยังนึกไม่ออกเลยว่าเอ๊ะจะไปช่วยปลาบริเวณพุทธคยาให้ฟังอริยสัจเนี่ยมันจะทำได้ยังไงเนี่ยนะโอ้นึกไม่ออก ยากเหมือนกันนะได้ยินเสียงหมาเห่าไม่รู้จะให้มันฟังอริยสัจได้ยังไงนะทำยังไงให้มันรู้เรื่องบอกยากเหมือนกันมันถ้าเราทั้งหลายหลุดไปแบบนั้นใครจะไปช่วยเราได้บ้างเพราะฉะนั้นถ้าพลาดจากคำสอนนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วตอนนี้คำสอนก็เริ่มหมดเริ่มค่อยๆสูญค่อยๆสลายไปเรื่อยๆเมื่อคนไม่เข้าใจเนี่ยนะไม่รู้จักคุณพระรัตนตรัยก็ไม่เห็นคุณค่าของคำสอนเมื่อไม่เห็นคุณค่าของคำสอนเนี่ยนะอย่างเราไปที่ต้นโพเนี่ยสูตรที่สวดเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนพระไตรปิฎก นะปิฎก3แต่ตอนนี้สวดอิติปิโสกันเป็นสวดพาหุงเป็นเหลือนิดเดียวเท่านั้นเองจริงๆเหมือนกับว่าพระไตรปิฎกมีมากมายเอามาอ่านกันไม่กี่หน้าเองเนี่ยนะก็เหลือกันน้อยเดียว เนี่ยนะเหลือนิดเดียวจริงๆนะเหลืออยู่ไม่กี่สูตรเพราะ สิ่งนี้คือสิ่งที่น่าเห็นใจว่าน่าสังเวชสลดใจว่าเนี่ยศาสนาในยุคนี้เป็นอย่างนี้ไปแล้ว